<laughs> ผมก็ไปใช้เบนแซกมั่ว แล้วแบบก็อู้มันก็ลามขึ้นเต็มเลย อะไรอย่างเงี้ย ปิดกล้องวันไหน ปิดกล้องวันไหนเหรอ น่าจะเดือนหน้านะครับ ใช่ น่าจะจบที่มิถุนาแต่ผมไม่รู้ว่าคิวจบวันที่เท่าไหร่ เขาบอกเตโชพูดเยอะจริงไหมฮะ ใช่เหรอ ผมพูดเยอะเหรอ ผมพูดไม่เยอะนะ อาทิตย์ออกกองวันเดียวเองเหรอ อาทิตย์นี้เหรอครับ ถ้าอาทิตย์นี้ก็ใช่ครับ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้ออกแล้ว มันจะมีช่วงที่แบบถี่ๆหน่อยอะไรเงี้ย มีซีรีส์อะไรต่ออีกไหม ต้องรอลุ้นเอาครับ ต้องภาวนา ภาวนาสำหรับการเปิดตัวใน part ที่จะเข้ามาถึงนี้ไม่รู้ว่าวันไหนหรือปีไหนหรือเดือนไหน แต่ว่าภาวนามีให้มีครับ แล้วมี plan จะทำอะไรไหมอ๋อช่วงนี้เหรอครับ ก็ถามว่ามี plan ไหมเหรอครับ ถ้ามองอนาคตใหญ่ๆไว้ก็แบบ ช่วงเข้ามหาลัยเรียนนิดหน่อยถ้าแบบมีแผนทำธุรกิจนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบที่คิดไว้มี plan ว่าจะทำนะครับแต่ว่าต้องใช้การคำนวณเขาเรียกว่าหลายๆอย่างอยู่ใช่เอ็นดูหนูโอ้ยขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณครับปิงลี่เมื่อวานถ่ายพี่เจมส์พี่เจมส์งอนไหมคะไม่งอนหรอกครับพี่เจมส์หมายถึงแผนที่จะทำทีนี้หนุ่มอ้าวแล้วครับโอ้โหพี่ก็คือพี่อธิบายไม่ถูกหรือผมเข้าใจผิดหรือยังไงกันแน่คลิปนี้เหรอครับมีแผนว่าจะไม่ได้มีอะไรเลยครับช่วงนี้แบบพยายามแบบอยากนอนไวเพราะแบบรักษาสิวหน่อยอะไรเงี้ยแบบใช่ส่วนแผนหลังซีรีส์จบใช่ไหมครับแผนเดียวเลยหลังซีรีส์จบปุ๊บปิดกองปุ๊บแผนเดียวที่ผมจะทำเลยอุ้ยผมแย่แป๊บนึงแผนเดียวที่ผมจะทำเลยหลังซีรีส์จบก็คือตัดผมครับผมจะตัดผมคือแบบอ่ะสมมุติว่าวันนี้แล้วปิดกล้องปุ๊บพรุ่งนี้เลยเจอผมอีกทรงผมหนึ่งเลยผมจะแบบไปจับผมเลยอะเพราะว่าผมแบบมันยาวไปหน่อยอะไรเงี้ยเตโชผมสั้นหล่อมาก <laughs> ผมก็อยากตัดผมสั้นให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่ารอติดตามหลังซีรีส์จบแล้วกัน ไปก็อุ้ยขอโทษทีเมื่อกี้เท้าขึ้นไลฟ์ มันอาจจะดูแย่ไปหน่อย ตัด ทรงผมมอนทีผมอยากตัดอยู่นะเอาจริงแต่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะตัดไม่ได้แล้วเพราะว่าแบบ ผมมัดจุกเยอะแล้วเห็นไหมเนี่ยหัวมันกินเข้าไปเนี่ยมันเป็นแบบหลุมเข้าไปอย่างเงี้ยใช่ทุกคนแบบมัดผมบ่อยก็ไม่ดีนะใช่มันจะกินผมเข้าไปอะไรเงี้ย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะเอาจริง ข้อดีก็อาจจะเท่ เล่นบาสกับแอสตันเป็นไงบ้างสนุกครับ แอสตันมันชวน ก็แบบไม่ได้เล่นกับมันนานแล้วอะปกติผมไปเล่นด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยเล่นบาสเนี่ยแหละครับ แล้วก็แบบ แล้วก็ไม่ค่อย แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบแอสตันสอบก็เลย ไม่ค่อยได้ไปเล่นด้วยกันเลยครับใช่ พี่เคยเรียนนอนบอสไหมเคยเรียนนอนบอสครับตอนนี้จบเรียบร้อยแล้ว Can you say ซายางซายางครับไม่ผมออกเสียงถูกไหมซายางเหรอ ซาย่างซายาง Hello Hello guys Teshow สูงเท่าไหร่ครับ อ่ะ เอางี้ดีกว่า ส่วนสูงเนี่ย ผมให้ 2 อันก็คือ 188 กับ190เพราะว่า คือ190เนี่ย ผมวัด อ้างอิงจากบัตรประชาชน มันบัตรประชาชนมันถอดรองเท้าอยู่แล้วครับบัตรประชาชนแล้วก็หลายๆอย่างผมวัดมามันเคยขึ้น190อ่ะ190ไม่น่าเกี่ยวกับทรงผมผมว่า แต่ว่า บางที่ผมก็จะเจอ188ผมก็เลยรู้สึกว่า มัน ไม่ค่อยชัวร์เลยอะแบบผมก็บางทีผมก็แบบถามว่าผมสูงเท่าไหร่ผมนึกอะไรได้ผมก็สูงเท่าไหร่ผมก็ตอบ190ผมนึกออก190 190ครับสูงเท่าไหร่188ครับผมก็ตอบไปอย่างเงี้ยเอาจริงคือผมแบบไม่ชัวร์เลยจริงๆแต่แบบอ่ะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่า มันน่าจะ190คือไม่ได้พูดให้ตัวเองดูสูงนะแต่แบบ คือผมก็เล่นบาสไม่หยุดอะ <laughs> คือแบบมันคือผมมาอยากหยุดสูงแล้วนะเอาจริงๆผมอยาก stop ไปแค่นี้แหละเพราะรู้สึกว่าไม่อยากสูงกว่านี้แล้ว อยากแค่นี้แล้วผม แต่ถ้าแบบพูดในเชิงฮอร์โมนเขาบอกว่าผมอะยังจะสูงขึ้นได้อีกแต่ว่าแบบว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องรอดูว่าแบบ ว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ โอ้ยคิ้วสวยมากผมลืมลบหรือเปล่าเนี่ยเมื่อวานเนี่ย สวัสดีครับเตโชสวัสดีครับ เวลาพูดคล้ายไอพาริสมากเหรอครับ ผมชอบพี่ไอซ์พาริสนะ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เขาผมรู้สึกว่า เขาหล่อเขาทุกวันนี้เขาก็หล่อนะ แต่หมายถึงว่ามีช่วงหนึ่งที่ผมโดนตกอะไรเงี้ยจากพี่เขา ช่วงที่เขาร้องเพลงแบบไอ้นี่ปะแค่ฉันมีเธออะไรสักอย่างหนึ่งแหละใช่ สูงเยอะไปแม่ไม่ถึง <laughs> สูงเยอะไป หน้าก็คล้ายค่ะขอบคุณครับ โอ้สวัสดีครับ เกือบ300คนสวัสดีครับ คิ้วของเขาเป็นแบบกาคอ What is กาคออ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณของครับ เล่นบาสตำแหน่งไหนครับ เป็นคำถามที่มีประโยชน์มาก ผมจะเล่าเลยแล้วกัน คือผมอ่ะ ผมเล่น1 2 3 4ผมชอบเล่น1 2 3 4ไม่เล่น5เอ้ย ถ้าพูดไม่เข้าใจก็คือ ผมเล่นตำแหน่ง1 2 3 4คือไม่เล่นเซนเตอร์เอาง่ายๆคือไม่อยู่ข้างในอ่ะ แต่ผมอ่ะ จะเป็นคนที่ชอบถูกบังคับไปเล่นเซนเตอร์เพราะผมตัวสูงนั่นแหละ ผมมาชอบเล่นปีก ปีกก็คือแบบ ไปยืนมุมแล้วรอยิงอะไรเงี้ย แล้วแบบหรือแบบเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปทำแต้มข้างในไม่ได้ก็ส่งออกอะไรเงี้ย1 2ก็คือแบบอันหนึ่งก็คือแบบ point guard ก็คือตัวทำแต้มหลักก็คือแบบตัวถือบอลตั้งแต่ สนามฝั่งนี้มาอีกฝั่งหนึ่ง สองก็คือแบบการ์ดจ่ายก็คือแบบ พยายามหาช่องอะไรเงี้ย ช่องจ่ายให้ได้ assist อะไรเงี้ย เตโชสวัสดีสวัสดีครับ รีวิวตีตีนะครับพี่ตีตีเหรอ เมื่อเช้าส่งไอ้นี่มาคลิป vlog ที่ผมทำมาวันนี้มา แล้วผมก็เลยตอบกลับไปว่าจะด่าอะไร แล้วที่พี่ตีก็ตอบกลับมาว่าไม่ได้ด่า <laughs> ไปทำงานแล้วเหรออ๋อสวัสดีครับ ใน GMM ที่ พี่จะมี partner ยังคะรอดูในอนาคตดีกว่าครับ ไม่ตอบไม่ได้เลย ในชีวิต เคยรู้จักคนที่คิ้วแตกไหมคะ คิ้วแตกเหรอ อือหือ จำไม่ได้เลยสิว่าเคยมีเพื่อนคิ้วแตกหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะมีนะเอาจริง เมื่อคืนเลิกกองกี่โมงครับ ตี 1ตี 1เตโชลูกครึ่งไหม Only Thai 100% ครับผม ไทยแท้ครับ ไทยแท้ ขอเทคนิคเพิ่มความสูงหน่อยครับ เอาจริงๆนะ ผมรู้สึกว่ากรรมพันธุ์อ่ะมันเป็นส่วนหลักๆสำคัญในเรื่องของการสูง แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้สูงได้อีกก็คือการกินนมกับการนอนไว ไวในที่นี้คือไวมากๆนะ ไม่ใช่แบบ แบบมันต้องนอนไวทุกวันจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบอาทิตย์หนึ่ง5 ครั้งหรือ4 วัน ผมว่าไม่ใช่มันต้องแบบนอนไวทุกวันจริงๆ แล้วก็เล่นบาสเยอะแบบไม่ใช่เล่นบาสหรอกว่ายน้ำกระโดดเชือกเล่นอะไรก็ได้ที่มันเป็นกระโดดอ่ะนึกออกปะ แบบให้แบบ มันยืดอะเรื่องจริงมันคือเรื่องจริง แต่กรรมพันธุ์มันก็ส่วนหนึ่งแหละ แต่ว่าแบบ มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของไอ้นี่ใช่ปะล่ะมันก็แบบมันก็เสริมได้อะไรเงี้ยอย่างคนแบบผิวดำกินวิตามินยังแบบผิวขาวขึ้นมาเลยใช่แบบมันก็มีส่วนด้วยอะไรเงี้ย Hi from Philippines Hi Philippines Hi from Indonesia Hi Indonesia มีทั้งหมดกี่คิวครับ มี ไม่รู้สิผมไม่25 คิวผมบอกแล้ว25 คิวใช่มี25 คิวเรื่องนี้ จะครึ่งทางแล้วตอนนี้ โอ้ ผมแอบปวดหลังอยู่นะเนี่ย น้อยมากขอ80 คิวพี่ถามผมด้วย <laughs> ถามพวกพี่เจมส์ด้วย ปวดหลังเร็วยังลูกโอ้โห ผมปวดบ่อยมากอะหลังอะเอาจริงว่าพยายามแบบทำอะไรก็ได้นั่งทุกอย่างให้แบบยืดแล้วอะไรเงี้ย จะไปยังเพิ่งมายังครับผมชิวๆอยู่แล้ว ขอบคุณครับดอกกุหลาบขอบคุณครับเข้าร่วมทีมของฉัน นอนกี่ทุ่มครับตอนเพิ่มสูง ผมแบบ ถ้าผมพูดเลยนะแต่ก่อนอะผมอ้วนผมอ้วนมากแต่ก่อนอะผมเป็นเด็กอ้วน ผมอะ นอน ช่วงถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมอายุประมาณ11 ขวบ ถึง13 14ผมให้ถึงช่วงระยะเวลา11ถึง14 ขวบแล้วกัน ช่วงนั้นอะผมก็เริ่มเล่นกีฬาเพราะชอบเล่นมีเพื่อนเล่นก็เล่นสนุกสนุกขำๆอะไรเงี้ยไม่ได้เก่งมากเล่นเล่นเสร็จปุ๊บ แล้วก็เลิกเรียนปุ๊บแม่ก็จะพาไปกินข้าวพอไปกินข้าวเสร็จปุ๊บขึ้นรถปุ๊บผมหลับเลยเพราะตามสไตล์คนอ้วนคือแบบพอมัน เอ้ยคือผมไม่ได้มีเจตนาที่เป็นบูลลี่นะแต่คือแบบ อ่ะพอตามสไตล์แบบคนอ่ะผมเอาตามสไตล์แบบแต่ก่อนผมอ้วนผมกินเสร็จหนังท้องมันตึงอ่ะ มันก็ง่วงผมขึ้นรถผมก็หลับเลยอ่ะพอผมหลับในรถปุ๊บก็ระยะเวลาจากกินข้าวไปบ้านก็ประมาณ20นาทีผมก็หลับไป20นาทีพอถึงห้องปุ๊บ พอถึงห้องปุ๊บ พอถึงบ้านดีกว่าพอถึงบ้านปุ๊บผมไม่อาบน้ำผมวิ่งขึ้นห้องแล้วก็นอนเลยชุดนักเรียนอ่ะบางทีไม่ชุดนักเรียนบางทีก็ถอดกางเกงแล้วก็นอนสภาพนั้นคือมันอาจจะดูสกปรกนะแต่แบบแล้วผมก็นอนอย่างนั้นอ่ะแล้วก็ตื่น6 โมงไม่อาบน้ำแล้วก็แบบก็อาบน้ำตอนเช้าแล้วก็เย็นมันก็ผมวนอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะ แต่มันคือเรื่องจริงนะทุกคนแบบ มันคือเรื่องจริงผมทำอย่างนี้ผมพูดจริงๆอ่ะ แต่แบบ ช่วง15ถึง10ช่วง15ถึง17อะไรเงี้ยผมนอนประมาณ4 ทุ่มทุกวันเลย ก่อนนะ เต็มที่ก็ไม่ถึง5 ทุ่มอะไรเงี้ย มีอะไรให้น้องเตดูอีกแล้วมีอะไรครับอยากรู้ MBTI ผมอะเคยอยากจะทำแล้วแต่ผมแบบไม่ได้ทำเลยอะไรเงี้ย มีวิธีเพิ่มน้ำหนักไหมครับโอ้โห ถามผิดคนมากครับเพิ่มน้ำหนักเพราะว่าผมเอ้ยอ่ะไอ้ผมเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณหมาครับ เอ้ยหมา เพิ่มน้ำหนักเหรอผมเคยเพิ่มได้ช่วงนึงผมเล่นฟิตเนส อ่ะผมยอมรับว่าผมเล่นฟิตเนส คือผมกินแบบ คือผมผอมมาก่อนใช่ไหมพอผมอ้วนแล้วผมก็เล่นแล้วมันก็ยืดแล้วมันก็ผอมผมช่วงนึงนี้ผมเล่นฟิตเนสใช่ป่ะคือผมกินหมูกรอบทุกๆวันเลยเว้ยทุกคนหมูกรอบวันละแบบวันละมื้ออะไรเงี้ยแซนด์วิชแฮมชีสอะไรเงี้ยแบบแบบชีสผมกินเยอะมากอะเอาจริง น้ำหนักขึ้น10 โลตอนนั้นภายใน3 เดือน11 โลขึ้นถือว่าไวนะถือว่าไวมาก3 เดือน11 โล ก็ขึ้นไปแต่มันออกแก้มมันออกแขนมันออกขามันทำให้สมส่วนขึ้นแหละแต่ว่าถ้าแบบเวลาออกกล้องมันอ้วนไงผมก็เลยแบบ ลดลงมาก็เลยดูกลับมาผอมอีกแล้ว วิธีลดค่ะโอ้โหออกกำลังกายครับเอาจริงๆต้องชอบออกกำลังกายจะอยู่ได้แค่นั้นเลย ทำให้แก้มลง ผมรู้สึกว่ามันคือการออกกำลังกายทุกอย่างที่ทำให้เหงื่อออกแต่มันมีทริคนึงที่แบบ อาจจะทำให้รู้สึกดีขึ้นมาบ้างไม่รู้ว่าช่วยไหมแต่มันทำให้รู้สึกดีขึ้นมาบ้างคือการแบบเนี้ย แล้วก็แบบเอามือให้มาแบบ ลูบคางลงมาอะไรเงี้ย ผมทำบ่อยอยู่นะเอาจริงพยายามทำอะไรเงี้ย มันก็รู้สึกดีขึ้นนะเอาจริงๆใช่ ทำยังไงให้สูงโอ้โหนอนไวๆครับเอาจริงๆผมตอบเลยแค่นอนไวๆเลยอะไรเงี้ยเพราะแบบมันช่วยจริงๆนะ Feel กัวซา ก็ประมาณนั้นครับ ผมไม่รู้ว่ากัวซามันช่วยไหม ผมก็แบบ ผมไม่ค่อยใช้กัวซา เพราะแบบบางทีเงี้ย มันมีสิวอะไรเงี้ย แล้วผมกลัวลูบไปแล้วแบบมันไปโดนสิวแบบลูบแรงแล้วมันแบบมันจะอักเสบอะไรเงี้ย ผมแบบผมกลัว แต่ผมมีนะ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ดูแล้วกัน เพราะผมก็ใช้อยู่อะไรเงี้ย นี่ผมไม่ได้ขายของนะ แต่ว่าแบบผมก็สั่งมา แต่เพิ่งใช้ได้ไม่นาน อันนี้เป็นแบบไฟฟ้าด้วย ไม่แพงนะ แบบ200อะไรเงี้ย นี่แล้วมันก็สั่นได้เห็นปะ มีแสงไฟสีแดงด้วยแบบ ลดการอักเสบอะไรเงี้ย ไม่แพงไม่แพงทุกคนลองดู นี่ก็ลูบแต่ว่าน่าจะไม่อยากลูบแก้มเดี๋ยวสิวขึ้นช่วงนี้ อ่ะลูบแบบหน้าผากก็ได้ ขึ้นมาอย่างนี้หน่อย ขึ้นมาอย่างนี้หน่อย อะไรอย่างนี้ มันคืออะไร มันคือกัวซาครับ ใช่ทีนึงขี้เกียจละ ใช่ เหมือนผมเลย แต่ว่า โอ้โห พี่เอาจริงปะ คือ ผม บอกเคล็ดลับนางฟ้าเลยแล้วกัน ผมบอกเคล็ดลับนางฟ้าเลย ผมใช้ยาหมอครับ <laughs> ผมใช้ยาหมอ แล้วก็บวกกับ มอยเจอไรเซอร์ ใช่ ผม อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ผมแนะนำเลยว่าผมทำที่ อายตนาคลินิก คือมันจะเป็นแบบ ผมจะพูด มันจะเป็นยาแบบ มันจะมีทั้งยาทาแล้วก็ยาเม็ดกิน แล้วมันจะช่วยไปแบบขับ ปรับอะไรยักสักอย่างอะ แต่หน้ามันจะดีขึ้นภายในประมาณ3เดือน พอช่วงหนึ่งผมสิวเฮอหนักมากอะไรเงี้ย ผมบอกเลยอะ แต่มันไม่รู้นะว่ามันอาจจะเป็นเพราะผิวผมอยู่แล้วหรือเปล่า หรือแบบเพราะอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ แต่แค่แนะนำเฉยๆว่ามัน ถ้าเป็นสิวมันแนะนำใช้ดีจริงอะไรเงี้ย โอเคครับ พี่เนเน่ บ๊ายบาย สูงเท่าไหร่ 190ครับ เคล็ดลับ เคล็ดไม่ลับ เออ วันนี้ โอ้โห เมื่อกี้ผมกดออก โทษทีครับ คือ ผมคือปัดออก เอ้ย ผมถามหน่อยว่า vlog ที่ผมทำลงไปชอบไหมอ่ะ เออ ผมทำ vlog ผมทำ vlog ลงใน ลงใน ทั้งแบบทั้งแอปลุงแล้วก็แอป TikTok คือเห็นยังครับ คือผมอ่ะ ลองทำอะไรเงี้ยแต่ผมดูนะว่าแบบว่า ผมอ่ะ แอบทำหน้าอย่างนี้บ่อยไปหน่อย เงี้ย <laughs> คือผมเขินอ่ะคือผมเขินสมมุติว่าผมอัดใช่ไหมแล้วผมแบบอุ๊ย เขินอ่ะก็เลยทำอย่างนี้ออกไปไม่ แต่ว่าก็โอเคนะผมก็ลงแบบว่าพยายามแบบให้คนรู้จักไม่ได้แบบติดแอคอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็แบบลงแบบ ว่าผม มันก็มีมุมน่ารักมุม บ้างอะไรเงี้ย ถ่ายซีรีส์สนุกไหมสนุกมากครับเอาจริงมันเหมือนเป็น safe zone อีกที่หนึ่งเลยนะ มันไม่รู้สิ มันหมายถึงว่า safe zone ไม่ได้หมายถึงแบบว่า แบบ อะไรแบบไม่ใช่แบบอธิบายไม่ถูกแต่รู้สึกแบบอยู่ด้วยอยู่ทำงานกองถ่ายแล้วสบายใจเพราะว่าพี่ๆน่ารักอะไรเงี้ย ลูกครึ่งอะไรคนไทยแท้ครับ เล่นซีรีส์อะไรครับ The Dark Dice ครับ เกมทอยทะลุมิติ ขนตาจึ้งมากจอสระอึ้งจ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 ึ้ง ทุกคนว่าผม ถ้าทุกคนว่าผมดูอายุเป็น18ปีจริงไหม ถ้าผมบอกว่าผมอายุ18ทุกคนจะเชื่อไหม ผมดูเด็กไหมหรือดูแก่หรือยังไงผมรู้สึกว่าผมไว้ผมยาวแล้วดูแก่ผมเป็นคนที่ชอบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซีรีส์ on เดือนไหน on เดือน ผมตอบทำไมเนี่ยผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็นึกอยู่ว่า on เดือนไหนอ๋อผมก็ไม่รู้นี่หว่าอะไรเงี้ย คือท้ายลูกหมาตัวใหญ่ <laughs> มันมีแต่หมาตัวเล็กผมเป็นตัวหมาตัวใหญ่เหรอ ขอบคุณครับเทียนส่งเทียนมา ไม่ดูแก่แต่ดูหล่ออ้อขอบคุณครับ ปลายปีได้ดูไหมอ่ะผมคิดว่าปีนี้นะเอาจริงๆถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่าปีนี้ได้ดูแน่นอน Hi ไม่ได้เที่ยวไหนหรอกครับ วันนี้ไปกินเดี๋ยวไปออกไปทานข้าวครับ ใช่ อีกสักแป๊บหนึ่ง ปีนี้จะมีซีรีส์ให้ดูไหม ผมภาวนาให้มีนะครับ ซึ่งตอนนี้มันน่าจะมีเขาน่าจะวางโปรเจกต์ไว้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะมีโปรเจกต์สำหรับผมหรือเปล่า แต่ผมก็เตรียมตัวสำหรับอนาคตแน่นอนครับ เล่าตอนเข้า GMMTV ให้ฟังหน่อย ผมเข้าผ่าน Project Alpha ครับ ผมออดิชั่นเข้ามาผ่าน Project Alpha ใช่ ตอนนั้นผมยังเด็กหน่อมแนมอยู่เลยอะไรเงี้ย ใช่ครับ แล้วก็เหมือนตอนนั้นผมเลือก To Be Number One มั้งครับ ใช่ ผมเลือก To Be Number One แล้วแต่ว่า Project Alpha พี่โก้ที่เขาเป็นผู้จัดการผมก็ยังคุยกับผมอยู่อะไรเงี้ย เอ้ยทุกคนเดี๋ยวผมไปทานข้าวแล้วนะครับ ผมไปทานข้าวแล้ว เพราะว่าพี่ชายผมทักมาแล้ว ผมไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย